ทุกคนมีงานวัดนะคะ งานวัดเดี๋ยวจะพาไปชมดู มีของเล่นเด็กแล้วก็มีอาหารการกินแบบ ไอเขาเรียกว่าอะไรล่ะอันนี้ก็จำไม่ได้แต่ก็คือว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ตั้งแต่ที่อยู่ที่จีนมาจนเกือบจะ4 ปีเนี่ยก็เพิ่งจะเห็นนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน โอ้ดูซิน่าจะเป็นครั้งแรกของลูกสาวเราที่เล่นแบบนี้ด้วย 等一下，要不要玩？你想玩呢？โอ้มี พวกอะไรนะให้เล่นชิงรางวัลด้วยอย่างเงี้ย有是บาร์บีคิว 姐姐，还要玩。เอ้ยนะคะทุกคน คือเราปล่อยให้ลูกสาวขึ้นคนเดียวไม่ได้ เราก็ต้องมาขึ้นด้วย Hi เจ๊ใจ Hi Hi คนเพิ่งตื่นนะคะทุกคน เอาไปเลย ว้าว ว้าว我们非常。
เราพัก ไปทานข้าวก่อนสักครู่นะคะ พอดีว่าเราพาลูกสาวไปเล่นแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปมองดูว่ามันมีอะไรกินบ้างทีนี้เขาก็เลยบอกว่า มันไม่มีอะไรกินไงทุกคนไม่มีอะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนกับแบบว่าเขาไม่ชินอ่ะเขาไม่ได้ชินแบบว่า เอ้ยเทศกาลนี้นะนี่นี่นะนี่นะอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยคือมัน <laughs> แต่สำหรับเราแล้วว่าเรากินได้ทุกอย่างนะคือแบบ แต่ทีนี้ก็คือว่าเขาแบบ ยังไงล่ะเขาโตไปแล้ว รุ่นโตไปแล้วเนาะทีเนี้ยเขาก็ยังไม่ชอบแบบเด็กๆเหมือนเราพูดเหมือนว่าตัวเองแบบเด็กอย่างนั้นแหละไม่จริงหรอก เรากำลังจะไปกินนะหั่วกัวนะคะ ทุกคน นี่กำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ยากหรอกเพราะว่าวันนี้รถไม่เยอะมาก
啊，爸爸再给你买好吧？
ร้านเค้กนะคะ
เบเกอรี่น่าทานมากเลยค่ะทุกคนดูสิ เห็นแล้วแบบว่า อยากกินให้หมดเลย อยากจะซื้อไปให้หมดร้านเลย แต่ก็คือว่าเราก็ต้องไปกินหั่วกัวก่อนนะคะทุกคน มาดูไว้ก่อน มาดูไว้ก่อน
잊고 살았던 게 너무 많은데
พอกินเสร็จเราก็จะมาซื้ออีกนะคะ ชอบอ่ะ ร้านโปรดของเราเนี่ยนะคะที่เนี่ย
나를 봐.
นี่เรากำลังรอโต๊ะอยู่นะคะ ทุกคนเรามากินหั่วกัวแล้วเข้าไปในร้านแล้ว แล้วก็ คนเยอะมากทุกคนนี่เราต้องนั่งต่อคิวนะคะ เนี่ย แต่ก็คือว่าครั้งแรกนะคะ ที่มาร้านตรงเนี้ย แล้วก็ร้านก็โอเคนะคะ แล้วก็ คนก็เยอะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันอร่อยไหม แต่คิดว่าน่าจะอร่อยนะ เพราะว่าคนเยอะขนาดนี้ อันนี้จะเป็นมุมแบบใส่ถ้วย พวกมีพวกถ้วยแล้วก็ช้อนนะคะ แล้วก็เป็นแบบ
你想跟我老公跟我们无关吗？原来不是农夫山泉，现在变成这样。敬你一个，敬你一个。
谢谢啊。
不吃啊？不吃啊？没不吃啊？那你别人接到你说。
YouTube อ่ะ ทุกคนนะคะแบบว่าอร่อยมากเดี๋ยวจะกินให้ดู ใกล้เกินไปหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือน้ำจิ้มของเรานะคะทุกคน นี่นะคะ อร่อย perfect อันนี้คือเลือดนะคะ这个是什么血？ฮะ这个是什么？
猪血。
就是เป็นเลือดหมูนะคะทุกคน 这是鸭血。
啊，鸭血。
อ๋อเป็นเลือดเป็ด ดื่มน้ำเก๊กฮวยนิดนึงนะคะดื่มน้ำเก๊กฮวย อร่อยมากเลย <laughs> โอเคแล้ว
哎，这个豆腐很嫩哎，真的好嫩。我刚吃了一个，哇，好嫩。
还是有点。
Special นะคะทุกคน เขาจัดมาได้น่ารักดีอ่ะ
哎，我提醒你们。
这个怎么又找不到了？
อันนี้ นี่นะคะทุกคน อันนี้คือเป็นส่วนของอะไร
哦，你看，
เนื้อวัวนะคะ
小萝卜知道，哎，有衣服可以往里面放。
来，
สมองนะคะทุกคนเราจะกินสมอง
拿碗过来。
สมอง This is a new or pig or อันนี้คือ เราจะกินสมองหมูนะคะทุกคน
有点，我觉得有点像，尤其是这个眼睛这一块。
是吧？我啊，眼睛这个好像和你老婆有那个共性在那里，你知道吧？没有相看过了。你老婆在看他屋的时候走过来了，把你老婆倒过来了。
ร้อน ร้อน อร่อย อร่อยมากเลย แล้วเราก็กินไม่ไหวแล้วนะคะคือที่เลือกมาทั้งหมดก็คือกินไม่หมดนะคะทุกคน
你还有
ยังเหลืออีกนะคะทุกคน แบบว่าเหลือพวก
哪里啊？
ผักพวกอะไรอย่างนี้
这两瓶都是我的。
แล้วก็พวกไส้กรอกอะไรก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะอยู่ในหม้อก็คือแบบว่าเรากินไม่หมดจริงๆมันเยอะมาก
那我帮他喝掉。
แล้วก็เราใส่แบบกระโปรงมาแบบ
其实我也很长时间没喝酒，
มันเป็นแบบ
我昨天跟丽姐
มันไม่ใช่ยางยืดนี่ค่ะทุกคนว่าแล้วมันกินต่อไม่ได้อะ
喝了一下酒，很久没喝酒了。我喝啤酒
你们还不是喝三瓶？
啊。
หลังจากที่เราทานเสร็จนะคะทุกคน เราก็มาเดินย่อยกันสักนิดหนึ่ง ก็จะพาลูกไปเล่น ของเล่นนะคะที่งานวัดนะคะเรียกว่างานวัดดีกว่าเรียกง่ายดีนะคะ เราไปเดินย่อยกันนะคะทุกคนก่อนที่เราจะกลับบ้านแล้วก็ไปนอนนะคะส่วนพี่สาวก็ไปสระผมนะคะไปสระผมไปทำผมนะคะ เราก็ร้านมันอยู่ใกล้ๆกับที่งานวัดนะคะเราก็ไปเที่ยวตรงนั้นก่อนเดินย่อยก่อนค่ะ
当场赔现金1万。去过长沙的朋友都知道，到长沙不吃长沙臭豆腐等于白来。现在不用去长沙就能吃到正宗的长沙臭豆腐，欢迎大家前来品尝。天下美食，人间美味，长沙臭豆腐，毛主席亲笔题词的臭豆腐，
อันนี้คือ
湖南省委招待外宾的金牌小吃，长沙火宫殿臭豆腐。
เหม็นมาก
我们的臭豆腐由长沙。
臭豆腐นะคะ โอ้好大的มีร้านนี้ด้วยนะคะทุกคน น้ำมะพร้าวค่ะทุกคน等一下等一下去玩นี่นะคะทุกคนน้ำมะพร้าว โอ้กุ้ง lobster ค่ะทุกคนจ๋า
好消息，好消息！
โอ้ยอันนี้ค่ะของโปรด
五香、香辣、原味、孜然四种口味，以若干精选优质牛肉为原料，采用传统工艺，自然风干酿制后，添加百年配料秘方，精工制作而成，自然清香，口味独特，欢迎免费品尝购买。
ว้าวฮอทดอกชีส看一下看一下看一下ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ อันนี้คือชวนล่าเฟินนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นซุ้มของกินก็ไม่ได้ต่างกันอะไรเลยเราจะมาดูทางนี้ โอ้อันนี้มีไอศครีม
盐味香质，酷爽牛皮，采用新西兰进口牛奶的长岛去毒的冰淇淋奶酪。
冰淇淋。等一下，等一下。โอ้อันนี้จะเป็นพวกแบบ อยากได้หน้ากากอุลตร้าแมนนะคะทุกคน ลูกสาว你要打开 <laughs> อยากซื้อ打开อ่ะโจโจโจอันนี้ค่ะ เออ เที่ยว มาในโทนดำนะคะวันนี้ แล้วก็เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน งองแงง่วงนอนแล้วนะคะทุกคน ยังไงขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้านะคะ บ๊ายบาย